ไปที่สิงห์บุรีกันก่อนครับเจ้าของร้านยางซื้อบ้านเลขที่ตัวเองออกรางวัลจริงๆด้วยนะครับ
โอ้โ
ครับ
นี่ฮะรางวัลที่ออกครับหนึ่งสิงหาคม
ฮ
หมายเลขสี่สามหกห้าเก้าสี่นะครับ นี่คือรางวัลที่หนึ่งนะครับส่วนเลขหน้าสามตัวเนี่ยก็มีแปดเก้าสามแล้วก็สองหกหกนะครับเลขท้ายสามตัวก็คือสี่สี่เจ็ดแล้วก็สองแปดสอง
ครับ ครับ
ส่วนเลขท้ายสองตัวนี่หนึ่งสี่นั่นคือที่คุณเอกถูกนะได้ไปเท่าไหร่นะ
อืม ของผมเหรอ
อ่า
เจ็ดใบ
เจ๊
โอ้โฮ
เนี่ยฮะเขาเรียกว่าเป็นลูกค้ากองสลากอย่างแท้นะครับ
ทางนี้นี่ไม่ได้สักใบเลยนะคะไม่ได้เลยสักใบ
ไม่ได้เลยใช่ไหมฮะได้ซื้อไหม
อุดหนุนเลยค่ะสลากที่จะต้องอุดหนุนอยู่ค่ะ
อุดหนุนนะ
ไม่ได้เลย
ไปดูผู้โชคดีรางวัลที่หนึ่งกันดีกว่าครับเศรษฐีใหม่นะครับเจ้าของร้านยางในอำเภอเมืองสิงห์บุรีครับร้านสุนีการยางนะครับคุณสุนีเที่ยงธรรมครับ ท่านนี้เองซื้อมาเจ็ดใบ
ครับ
โอ้โฮ
นี่ ปกติเธอบอกว่าจะซื้อเลขที่บ้านหรือว่าเลขที่ทะเบียนรถนะฮะวนอยู่แบบเนี้ยซื้อมาต่อเนื่องเลยตามเขาเรียกว่าตามเลขนี้อย่างต่อเนื่องตามมาห้าปีครับ
โอ้โ
อืม
เออ
ฮ
และครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกมาหนึ่งใบครับเลขที่บ้านนะครับให้เงินมาหกล้านบาท
ค่ะ
ครับ
ห้าปีสำเร็จจริงๆนะฮะ ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้รางวัลมานะครับจะเก็บไว้ดูแลคนในครอบครัวเพราะว่าที่บ้านเนี่ยเธอบอกว่ามีลูกที่ป่วยเป็นออทิสติกสองคนที่ต้องดูแลโอ้ก็ดีใจด้วยนะครับจะได้เอาเงินไปจุนเจือการดูแลลูกๆกันต่อไปนะครับเฮ้นะฮะรางวัลที่หนึ่งไปดูกันต่อที่บึงกาฬครับ
อืม ค่ะ
บึงกาฬคุณขวัญใจและคุณสมบัติแข็งขันเป็นชาวอำเภอเซกานะครับคนนี้ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งและไม่ได้ถูกธรรมดาเขาถูกถึงสองใบสิบสองล้านครับ
อืม
แม่คุณเอกต้องตามเรื่องนี้ดีๆเลยทีเดียวเอ๊ะทำยังไงให้ถูกคุณขวัญใจบอกปกติไม่ค่อยได้ซื้อลอตเตอรี่เท่าไหร่ครับ ไม่ได้ซื้อเยอะครับซื้องวดละสองสามใบนะครับแต่ว่ามางวดนี้ไม่รู้อะไรดลใจซื้อไปทั้งหมดเจ็ดใบ
ครับ
และสองในเจ็ดใบก็เป็น ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับก่อนหน้านี้เธอกับสามีซื้อรถหกล้อมาหมายเลขทะเบียนห้าศูนย์เก้าสี่ก็เลยซื้อเลขทะเบียนรถของตัวเองนี่แหละไม่ได้ฝันอะไรเลยนะครับตามเลขทะเบียนรถนี่แหละก็ลองเสี่ยงดูเฉยๆแต่ว่านี่เธอก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเธอมีความเชื่อความกตัญญูต่อพ่อแม่เป็นบุญเบิกทาง ส่วนเงินที่ได้ครับเบื้องต้นก็จะนำไปใช้หนี้ก่อนนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะนำไปทำบุญนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าโชคดีนะครับแล้วก็ขอแสดงความดีใจยินดีด้วยจริงๆนะครับ
ครับเอาส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์ พระใหม่ยานวิโรครับอายุสี่สิบหกปีนะครับเป็นพระลูกวัดวัดบ้านบัลลังก์ใหญ่ครับนี่ฮะนำสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่งมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้ครับที่สภ.เมืองบุรีรัมย์โดยพระใหม่เล่าบอกว่าท่านฝันเห็นหลวงน้า
ครับ อืม
อายุหกสิบปีครับ
อืม ค่ะ
ที่ท่านมรณภาพไปนานแล้วมาเข้าฝัน แล้วก็มาบอกเลขฮะ
อ๋อเหรอ
โอ้โหบอกเลขตรงๆเลยอ่ะ ห้าเก้าสี่ว่าอย่างนั้นครับ
โอ้โฮ
แล้วก็สั่งบอกว่าให้ทำบุญด้วยนะ
ค่ะ
ในฝันนะฮะ
เออ
ค่ะ
บอกห้าเก้าสี่แล้วทำบุญด้วย
อืม
ก่อนจะเดินจากไปครับ
โอ้โห
พระใหม่ก็เลยเอาเลขในฝันเนี่ยมาหาซื้อลอตเตอรี่ก็ได้เลขตามที่ฝันแล้วปรากฏว่าแหม่ ไม่ได้ถูกแค่สามตัวเนาะ
อ๋อ
ก็ถูกทั้งหกตัว
โอ
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งไปเลยครับถูกจริงๆส่วนเงินที่ได้มาก็เดี๋ยวจะแบ่งเอาไปสร้างกำแพงวัดที่ตอนนี้ก็ดำเนินการก่อสร้างอยู่แต่ว่ายังไม่แล้วเสร็จครับ
้ ยอดเยี่ยม
ค่ะ
อืม
ก็ทำบุญด้วยนะฮะสร้างกำแพงส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไปทำบุญให้กับหลวงน้าที่ท่านมรณภาพไปแล้ว
อื
ที่ท่านมาให้เลขเนี่ยครับ
โอ
มค่ะ
อืม
้
โอ้ยหลายคนหลายพื้นที่เลยที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ อย่างที่เชียงใหม่ก็มีเหมือนกัน นางธัญผลชุ่มชอบค่ะ เป็นแม่บ้านวัย หกสิบสี่ ปี คนนี้ก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง ถูกสองใบนะคะโอ้โหรับทรัพย์เต็มๆไป
อืม
สิบสอง ล้านบาท เธอก็รีบเอามาลงบันทึกประจำวันที่สภ.แม่ริมค่ะ แล้วก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากค่ะ
ครับผมอ่ะถ้าพูดถึงสลากนะครับเรามาดูสลากดิจิตอลกันนิดนึงเพราะว่าหลาย
ครับ
ค่ะ
คนเนี่ยเล็งๆกันไว้ไม่ทันสักทีเพราะวันเดียวหมดวันเดียวหมดนะฮะ
อืม
นายลวรณแสงสนิทครับประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ออกมาเปิดเผยนะครับบอกว่าการออกรางวัลสลากดิจิทัลงวดในวันที่หนึ่งสิงหาคมมีผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเจ็ดรายด้วยกันนะครับส่วนงวดต่อไปสิบหกสิงหาประชาชนก็สามารถซื้อสลากดิจิทัลได้นะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเปิดแล้วนี่คุณเอก
ครับ หกโมงเช้า
ค่ะ
หกโมงเช้าเปิดแล้วนะครับอ้าวเพิ่มอีกครับจากเจ็ดล้านกว่าเป็นเก้าล้านเก้าหมื่นใบแล้วนะครับเดี๋ยวจะดูกันว่าเก้าล้านเก้าหมื่นใบเนี่ยจะหมดเมื่อไหร่
อืม
เออ
วันหนึ่งหรือต่ำวันหรือเปล่านะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็แน่นอนครับเริ่มเปิดตั้งแต่แปด หกโมงเช้านะครับถึงห้าทุ่มของทุกวันนะครับซื้อได้ผ่านทางแอปเป๋าตังค์นั่นเองนะครับ
ครับ